อาหารอังกฤษมีความหลากหลาย และบางเมนูได้สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก นี่คือ 10 อันดับเมนูอาหารอังกฤษที่เป็นที่รู้จัก 1. Fish and Chips ปลาชุบแป้งทอดเสิร์ฟกับมันฝรั่งทอด ถือเป็นความคลาสสิกที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็พบเจอได้ 2. Full English Breakfast เช้าพร้อมไก่ดาว เบคอน ไส้กรอก เห็ดและถั่ว ทำให้เริ่มวันใหม่อย่างเต็มพลัง Shepherd's Pie พายที่ทำจากเนื้อแกะหั่นปรุงรสและมันฝรั่งบด ทานอุ่นๆ อร่อยจนไม่สามารถหยุด 4. Bangers and Mash ไส้กรอกเสิร์ฟพร้อมมันบดและซอสมะเขือเทศ เป็นเมนูที่อร่อยในทุกๆ เมนูอาหาร 5. Ploughman's Lunch ขนมปังเพียงคู่กับเนื้อสัตว์ ชีสและผักดอง เป็นอาหารง่ายๆ แต่รสชาติลงตัว Cornish Pasty แป้งพายนูนที่มีไส้เนื้อและผัก เป็นขนมที่เริ่มต้นจากคอร์นวอลล์ 7. Sticky Toffee Pudding ขนมหวานที่เป็นเค้กช็อกโกแลต ราดซอสครีมที่หวานหอม 8. Jacket Potato มันฝรั่งอบที่สามารถเลือกไส้ได้ตามชอบ เช่นชีสหรือแฮม 9. Eton Mess ขนมหวานประกอบด้วยมูสเบอร์รี่ ครีมและเมอแรง รสชาติหวานและสดชื่น 10. Sunday Roast อาหารสุดสัปดาห์ที่ประกอบด้วยเนื้อสัตว์และผัก พร้อมปรุงรสอย่างพิถีพิถัน เมนูเหล่านี้ไม่เพียงแต่มีรสชาติที่อร่อย แต่ยังสะท้อนวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวอังกฤษ สร้างความประทับใจให้กับผู้คนทั่วโลก